สวัสดีค่ะ มีข่าวของนักเตะฟุตบอลทีมชาติไทยมานำเสนอ การเป็นนักเตะทีมชาติไทยได้มีโอกาสรับใช้ชาติมันทำให้ผมและครอบครัวภูมิใจเสมอ เบนจามิน เดวิส แนวรุก Uthai Thani FC ตอบด้วยความภาคภูมิใจ หลังมีชื่อติดทีมชาติไทยรายการที่สองติดต่อกัน เบนได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับช้างป่าห้วยขาแข้ง โดยปัจจุบันทำไปแล้ว ห้า ประตู สาม แอสซิสต์ จาก ยี่สิบสี่ นัดในลีกแน่นอนว่าการถูกเรียกติดธงช้างศึกอีกครั้งจึงไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด ผมมีความสุขที่ได้ติดทีมชาติไทยอีกครั้งและตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชอิชิอิ ที่ผ่านมาผมคิดว่าตัวเองกำลังทำผลงานได้ดีกับสโมสร Uthai Thani FC และยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผมในการอยากช่วยทีมชาติไทย การมีชื่อติดทีมชาติสำหรับผมเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นและเป็นเกียรติเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการสำคัญอย่างเอเชียนคัพแม้จะเป็นรอบคัดเลือกก็ตาม ทีมชาติไทยชุดนี้มีหลายคนที่เล่นรวมกับเบนมาตั้งแต่ศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงในรุ่น ยู ยี่สิบสาม เมื่อบวกกับแกนหลักที่กลับมาติดทีมอีกครั้งซึ่งจัดว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัว สำหรับนักเตะชุดนี้ผมคิดว่าทุกคนจะช่วยกันยกระดับทีมได้ ผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชอิชิอิรวมถึงกับนักเตะอย่างชนาธิปสงกระสินด้วย และเพื่อนคนอื่นๆอย่างสุพนัทเหมือนตาและธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ผมคิดว่าเราจะเล่นร่วมกันได้ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนในตอนที่เราเล่นอยู่ ยี่สิบสาม ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อเอาชนะคู่แข่ง ผมตั้งเป้าหมายส่วนตัวอยากลงเล่นโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนผมอยากช่วยให้ทีมชนะ อยากยิงประตูอยากแอสซิสต์แน่นอนเป้าหมายของเราในสองเกมนี้คือชนะทั้งหมด ผมหวังว่าจะได้เห็นแฟนบอลทุกคนมาเชียร์พวกเราที่ราชมังคลากีฬาสถานในบ้านของเรา เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลและทำให้ทุกคนภูมิใจในทีมชาติของเรา โปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในเดือนมีนาคมมีดังนี้ อุ่นเครื่อง International Exhibition Match ไทยพบอัฟกานิสถาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นัดแรก ไทยพบ ศรีลังกา วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ บี จี สปอร์ต รอชมรอเชียร์กันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ